ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมช่องของ DooD_GAME กับเกม Roblox กันอีกแล้วนะฮะวันนี้เราก็จะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า Slap Battle กันนะผมนะโอ้โหบอกเลยว่า map นี้นี่ก็ตรงชื่อ map เลยก็คือ ตบหน้านั่นเองนะผมนะอะไรวะเนี่ยแผ่นดินไหววะ ก็คือว่า map นี้จะมีให้เราเลือกถุงมือไปตบ แล้วก็แต่ละถุงมือก็มีความสามารถที่ไม่เหมือนกันนะผมนะแบบว่าถุงมือแรกก็แบบว่าทำให้เราพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ตีคนอื่นได้นะผมนะ แล้วก็ไอ้พวกถุงมือแต่ละถุงมือมันก็มีแบบว่าความสามารถที่แตกต่างกันไปนะดูดิ ถึงนู่นเลยโอ้โหโคตรไกลเลยพี่แล้วเราจะเอาถุงมือที่ค่อนข้างสุดเกรียนมานะก็คือเพิ่มระยะนะผมนะ speed 5 damage 40นะโอ้โหบอกเลยว่าอย่างเกรียนไปเราจะเลือก ถุงมือนี้ไปตบคนอื่นให้ Skibidi Toilet มา ใช้เหยียบมาดิเบร อย่าผมระยะไกล คุณเลนผมมันสูง เอ้ยอะไรวะน่ะ โอ้โหมันตบมันไปเลยอ่ะ ได้ เก่งมากเก่งมากอย่างนี้เก่งมันเก่งมากต้องโดนนะเก่งมากต้องโดนนะ เก่งนะเก่งนะ เก่งต้องโดนนะ เก่งต้องโดนนะเก่งต้องโดนนะ คือระยะผมมันค่อนข้างโหดอ่ะ ต้องกันมาดีก็เข้าไม่ถึงหรอกคือระยะผมมันโหดอ่ะเนี่ยเอามาดิเข้ามาดิ อะไรอ่ะอะไรของพี่หรอมีอะไรพี่ผมก็ตบทั้งวันอ่ะ ผมก็ตบได้ทั้งวันอ่ะ โดนดีโดนดีอะไรอะไรทำไรอู้ผิวมากเลยผิวมากเลยผิวมากเอ้ยอะไรวะเนี่ยมันถึงได้ไงอะโหอะไรครับ ตัวขาวมันเท่มากอะโห อะไร เจ้าบูเบบี้โอ้ย
お前はもう死んでいる。
เอ้ย
何？
นานี่ นี่ไงสักทีดิ game pass ถุงมือ เอ้ยปลดล็อก แฟลตถุงมือ โถ่เอ้ย ดูดิ ตบทีกระเด็นกระดอนเลยอ่ะ โอ้ โอ้ Among Us What the hell โอ้ยอะไรอ่ะ
Oh, you died in slap battles. Garbage. Couldn't be me.
โคลัมบีนี่ The fast go fast sky sky วับได้ เอ้ยหลบได้หลบได้ยกหลบยกหลบยกหลบ มาดิ The flash the flash the flash flash the flash วับวับ the flash the flash the flash โอ้ยมันตบโดนอ้าโด เนี่ย แม่งเปิดเพลงตั้งนานมาเนี่ย ต้องปิดเพลงก่อนแม่งลิขสิทธิ์ตัวเนี้ยบานาน่าบานานี่นี่ กลายเป็นปูน บ้าบอจากถุงมือนี่มัน สะทุน เจอสปริงซองหน่อยดิ ตึกความเร็วของฉันที่มีอยู่ตอนนี้นั้นนายต้องโดนแน่นี่คือความ สามารถของฉันกระโดดยังไงล่ะ บักมาด้านหน้า จับว่าล่ะฉันกระโดดสูงมาก แกเราทำให้มันถูกหรอกไอ้บานาน่านี่นี่ เฮ้ยบานาน่าฮ่าฮ่าฮ่า โอเคโอเคโอ้